หากคุณต้องการที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจตรงกันก่อนก็คือ ดวงไม่ได้เป็นหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้คุณกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ ถึงจะมีมันก็เป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆ แต่สิ่งที่สามารถการันตีได้อย่างแน่นอนก็คือสถิติ หากดูจากสถิติระหว่างจำนวนคนรวยเทียบกับสัดส่วนประชากรหรือเทียบกับจำนวนเงินในบัญชีธนาคาร โดยหากอ้างอิงข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะพบว่าบัญชีที่มีเงินฝากต่ำกว่า 1 ล้านบาท มีสัดส่วนสูงถึง 99% โดยมีมูลค่ารวมกันเป็นจำนวนเงิน 2.14 ล้านล้านบาท แต่ในขณะที่บัญชีที่มีเงินฝากเกิน 1 ล้านขึ้นไป มีสัดส่วนเพียง 1% แต่มีเงินในบัญชีรวมกันแล้วมากถึง 4.9 ล้านล้านบาท นั่นก็แสดงว่าโอกาสที่คุณจะกลายเป็นเศรษฐีได้นั้นมีเพียง 1% มันเป็นตัวเลขที่น้อยมาก ซึ่งหลายคนเมื่อฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะบ่นพึมพำในใจนะว่าโหเป็นคนรวยนี่ยากจัง ให้ตายยังไงในชีวิตนี้ก็อาจจะรวยไม่ได้ แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราตั้งคำถามใหม่ว่า แล้วพวกที่เขารวยกันเนี่ย เขาคิดยังไง เขาทำกันยังไงบ้าง เพราะอย่างน้อยหากเรารู้ว่ามหาเศรษฐีเขามีความคิด มีความอ่านแบบไหน ถึงส่งผลให้เขากลายเป็นคนร่ำรวยขึ้นมาได้ และข่าวดีก็คือว่าเศรษฐีกว่า 80-90% ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้รวยเพราะฟลุก ไม่ได้รวยเพราะพ่อแม่หรือว่าเป็นทายาทที่รับมรดกแต่อย่างใด แถมหลายๆคนก็เริ่มต้นมาจากชีวิตที่ติดลบซะด้วยซ้ำ โดยคำว่าเศรษฐีเงินล้านนั้น อาจจะถูกตีความหมายได้ในหลายรูปแบบ ตัวอย่างเช่น มีเงินสดในบัญชี 1 ล้าน หรือมียอดขายจากธุรกิจ 1 ล้าน หรือมีกำไรสุทธิ 1 ล้าน ทีนี้เรามาดู mindset ของคนที่เป็นเศรษฐีกันบ้าง ว่าเขาคิดกันยังไง ถ้าเกิดคุณอยากที่จะเป็นเศรษฐี คุณก็ต้องคิดแบบเศรษฐี เพราะระหว่างคนรวย คนชนชั้นกลาง และก็คนจนนั้น คิดแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคุณสามารถศึกษาได้จากหนังสือที่ชื่อว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้าน โดยจะมีแนวคิดด้วยกันถึง 17 ข้อ ยกตัวอย่างเช่น คนรวยจะเชื่อว่าชะตาชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขาเอง ในขณะที่คนจนเชื่อว่าชีวิตนี้ฉันถูกลิขิตมาจากฟ้าเรียบร้อยแล้ว คนรวยจะพุ่งเป้าไปที่โอกาส ในขณะที่คนจนจะมองเห็นแต่อุปสรรค คนรวยจะชื่นชมและยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น ในขณะที่คนจนจะชิงชังอิจฉาริษยาคนที่รวยและก็ประสบความสำเร็จ คนรวยจะคบหากับคนที่มีทัศนคติที่ดี ในขณะที่คนจนก็จะคบค้าสมาคมกับคนที่คิดลบ ต่อมาค่ะก็คือทักษะที่เศรษฐีเขามีกัน เมื่อคุณเรียนรู้วิธีคิดของคนรวยแล้วนะว่าพวกเขามีความคิดความอ่านยังไง ขั้นตอนต่อไปคุณก็จำเป็นที่ต้องมีทักษะของเศรษฐีที่พวกเขามีกัน ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเป็นผู้นำ ทักษะด้านการติดต่อสื่อสาร ทักษะด้านการตลาด และการขาย หรือว่าทักษะด้านการจัดการเป็นต้น ซึ่งทักษะที่จำเป็นเหล่านี้มันก็จะช่วยให้คุณสามารถผลักดันสินค้าหรือว่าบริการของคุณ เพื่อส่งมอบคุณค่าให้แก่ลูกค้าได้ และแน่นอนว่าคุณไม่สามารถข้าม step ได้ เพราะต่อให้คุณมีทักษะที่สูงหรือเก่งมากแค่ไหน แต่หากคุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว คนรวยเขาคิดกันยังไง คุณก็ไม่สามารถเป็นคนรวยได้อยู่ดี ต่อมาค่ะก็คือพาหนะของเศรษฐี คุณจำเป็นที่จะต้องมีพาหนะที่จะพาคุณให้กลายเป็นเศรษฐีได้ ซึ่งในที่นี้ก็คือธุรกิจ แต่ก็ไม่ใช่สำหรับทุกธุรกิจ ก็จะมีธุรกิจบางอย่างเท่านั้น ที่จะนำพาให้คุณกลายเป็นเศรษฐีได้ ซึ่งธุรกิจที่ดีจะต้องมีความสามารถหรือว่ามีศักยภาพในการเติบโตได้ และเมื่อคุณมีทั้ง3อย่างนี้ แล้วก็ลงมือทำอย่างสุดความสามารถโดยไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก และก็ไม่ยอมแพ้ แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มันก็จะส่งผลให้คุณนั้นมีโอกาส หรือว่ามีดวงเกิดขึ้น และทำให้คุณกลายเป็นหนึ่งในเศรษฐีได้ในที่สุด นี่ก็ไม่ได้จะบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องง่าย และไม่มีอะไรที่สามารถการันตีความสำเร็จของคุณได้ แต่ก็มั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่า หากคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้ คุณก็ไม่มีโอกาสแม้แต่เศษเสี้ยวที่จะกลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นจงสร้างโอกาสขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ความมั่งคั่งมันไม่ใช่ของคนที่เกิดมารวย แต่ความรู้และความฉลาดทางการเงินมันคือกุญแจสำคัญในการทำให้คนคนนั้นสามารถรวยขึ้นมาได้ต่างหากค่ะ คุณคงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเหล่าบรรดาลูกมหาเศรษฐีทั้งหลาย ที่เกิดมาก็อยู่บนกองเงินกองทอง แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ถังแตก และธุรกิจของครอบครัวก็มักจะล่มจมด้วยมือของคนรุ่นลูกรุ่นหลานนี่แหละ และคุณก็คงเคยได้ยินข่าวหลายต่อหลายครั้งเช่นกันว่า คนบางคนเกิดมาโคตรยากจนเลย พ่อก็จนแม่ก็จน เผลอๆเนี่ยแค่เกิดมามีชีวิตก็ติดลบแล้ว แต่กลับกลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาได้ ก็จะเห็นได้ว่าคนที่เกิดมารวยหรือว่าจนนั้น ไม่ได้การันตีว่าจะประสบความสำเร็จทางการเงิน หรือว่ามีความมั่งคั่งทางการเงินเลย แต่กลับเป็นคนที่มีความรู้ มีความเข้าใจ และก็มีความฉลาดทางการเงินต่างหากค่ะ แล้วสิ่งที่จะตัดสินว่าคนนั้นจะรวยหรือว่าจน และนี่ก็คือ 3 ทักษะทางการเงินพื้นฐานสำหรับทุกคนที่ต้องการจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง คุณจะต้องรู้และต้องมีความเชี่ยวชาญ แต่ความรู้เหล่านี้ก็ดันไม่มีสอนในระบบการศึกษาเสียอย่างนั้น ทั้งๆที่เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องมีเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับเงินแทบทั้งสิ้น ก็จะเรียกได้ว่าตัวคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินมาตั้งแต่คุณยังไม่เกิดซะด้วยซ้ำ ทักษะแรกก็คือทักษะของการหาเงิน เมื่อไม่มีเงินสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก่อนเลยก็คือ การหาเงิน โดยการที่คุณจะสามารถหาเงินหรือว่าทำเงินได้เก่งขึ้นนั้น คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ และพัฒนาทักษะเกี่ยวกับการขายและก็การตลาด เพราะว่าการขายนั้นจะทำให้คุณสามารถทำเงินได้ และในส่วนการทำการตลาดนั้น ก็จะทำให้คุณสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น นั่นก็ทำให้คุณมีโอกาสในการสร้างยอดขายได้มากขึ้นเช่นกัน และนี่ก็คือทักษะแรกที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าคุณยังหาเงินได้ไม่เยอะ สเต็ปต่อไปก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าคุณยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้มากพอ ทักษะที่2นะคะก็คือทักษะการเก็บรักษาเงิน หากคุณผ่านด่านในข้อ1มาแล้ว ในช่วงแรกๆที่คุณสามารถทำเงินได้เยอะ สิ่งที่ตามมาก็คือ คุณจะเริ่มใช้จ่ายมากขึ้น ใช้อย่างหนักขึ้น แล้วก็อาจจะใช้แบบไม่ลืมหูลืมตา ใช้เงินแบบชนิดที่ว่า กลัวมันจะไม่งอกขึ้นมา ใช้เงินชนิดที่เรียกว่า กลัวโลกจะแตกซะก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้ และแล้วคุณก็เพิ่งนึกได้ เมื่อเงินในกระเป๋าของคุณหมดแล้ว อ้าว ชิบหายแล้ว เงินหมดแล้ว แต่โลกยังไม่แตก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถหาเงินได้เยอะขึ้น ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะขึ้นตามไปโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถใหม่ การซื้อบ้านใหม่ โทรศัพท์รุ่นใหม่ เสื้อผ้าใหม่ หรือไม่ก็ท่องเที่ยวบ่อยขึ้น เที่ยวหรูขึ้น กินอาหารหรูขึ้น กินอาหารแพงขึ้น สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำเงินได้เดือนละหลายหมื่นหลายแสน หรือแม้กระทั่งหลายล้าน มันก็จะหมดอยู่ดี ดังนั้นนะคะ ทักษะในข้อนี้จะช่วยให้คุณใช้เงินอย่างมีสติมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อคุณเติบโตจนมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณไม่สามารถเข้าไปคุยกับธนาคารแล้วก็บอกว่า นี่ไง ฉันมีเงินเข้าธนาคารหลายล้านต่อเดือนเลยนะ แต่เมื่อดูจำนวนเงินสดที่เหลืออยู่ในแต่ละเดือนกลับแทบไม่เหลือเลย แถมทันทีที่เงินเข้ามาก็ออกไปแทบจะทันที ซึ่งเพียงเท่านี้ก็แทบจะรู้ได้ในทันทีเลยว่า ยืนกู้แบงค์ไปก็ไม่ผ่านหรอก เพราะดูจากการใช้เงินแล้ว ก็ไม่น่าจะหาเงินมาผ่อนดอกเบี้ยเงินกู้ได้อยู่ดี เป็นหนี้เสียเปล่าๆ ไม่อนุมัติแน่นอน ดังนั้นยิ่งคุณหาเงินได้มากเท่าไหร่ คุณก็จำเป็นที่จะต้องคิดเรื่องของการเก็บรักษาเงินที่คุณอุตส่าห์หามาได้อย่างยากลำบากและเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส ซึ่งหากคุณไม่มีเวลาที่จะดูเรื่องนี้อย่างเต็มที่ ในส่วนนี้ก็มักจะมีผู้คนที่มาคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว อย่างเช่น นักวางแผนทางด้านการเงิน นักบัญชี นักวางแผนเรื่องภาษี หรือว่านักลงทุนต่างๆ ซึ่งหน้าที่หลักของเจ้าของธุรกิจก็แน่นอนอยู่แล้วว่า เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการหาเงินเข้าบริษัท ดังนั้นการที่มีผู้คนเหล่านี้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเก็บเงิน การรักษาเงินเอาไว้นั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเหล่านี้เริ่มเห็นตัวเลขทางการเงินผิดปกติ พวกเขาก็จะสามารถแจ้งเราเกี่ยวกับแนวโน้มทางการเงินได้ก่อนที่จะเกิดเหตุเลวร้ายได้ หากสภาพคล่องทางการเงินเป็นแบบนี้ บริษัทอาจจะตกอยู่ในสภาวะวิกฤตก็เป็นได้ ซึ่งนั่นมันก็จะทำให้เราสามารถตระหนักและก็เตรียมแผนการรองรับได้ก่อนที่เหตุการณ์เลวร้ายนั้นจะเกิดขึ้น หรือดีกว่านั้นก็คือสามารถป้องกันไม่ให้วิกฤตมันเกิดขึ้นมาได้ด้วยซ้ำ ทักษะต่อมานะคะ คือทักษะของการทำให้เงินงอกเงย ถ้าคุณยังทำในข้อ 1 และข้อ 2 ได้ไม่ดีพอ เพราะถ้าเก็บเงินไม่ได้ใช่ไหม ก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนไปลงทุน หรือหาเงินได้ แต่ไม่สามารถจัดการกับเงินที่รั่วไหลได้ คุณก็จะไม่มีเงินเหลือไปต่อยอดเช่นกัน ก็อยากจะบอกเอาไว้ว่า การเก็บรักษาเงินนั้นแตกต่างอย่างมากกับคำว่าออมเงินหรือว่าถือเงินเอาไว้กับตัว เพราะการเก็บรักษาเงินนั้นจุดประสงค์หลักของมันก็คือ การนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนทำให้มันงอกเงย หรือจะเรียกในขั้นตอนนี้ว่า การใช้เงินต่อเงิน การใช้เงินเพื่อซื้อห่านที่สามารถออกไข่เป็นทองคำได้ แล้วเราจึงค่อยเก็บไข่ทองคำนั้นไปใช้จ่ายอย่างที่ต้องการได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถนำเงินที่เก็บรักษาเอาไว้ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โดยที่คุณอาจจะซื้อมันได้ในราคาถูกกว่าท้องตลาด อย่างเช่น ซื้อสินทรัพย์ที่ถูกธนาคารยึดเป็นเวลานาน มักจะได้ในราคาที่ต่ำ หรือว่าไม่ก็ซื้อในช่วงหลังเกิดวิกฤตทางการเงิน ซื้อในช่วงลดกระหน่ำ summer sale ซื้อบ้านเก่า แล้วก็เอามา renovate เพื่อขายต่อกินส่วนต่าง หรือไม่ก็ซื้อเพื่อปล่อยให้เช่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ว่าการลงทุนในแต่ละรูปแบบนั้น คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง เพราะบางคนก็อาจจะถนัดการลงทุนในอสังหา บางคนก็ถนัดลงทุนในหุ้น บางคนก็ลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพ และนี่ก็คือทักษะการเงินพื้นฐานนะคะที่คุณจะต้องรู้ หากคุณต้องการที่จะเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง และมั่นคงในด้านการเงิน เพราะถ้าหากในโรงเรียนไม่ได้มีหลักสูตรนี้สอนคุณ คุณก็ต้องหาแหล่งศึกษาเกี่ยวกับการเงินใหม่ ซึ่งในปัจจุบันก็มีความรู้อยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ เว็บไซต์ หรือว่าวิดีโอบน YouTube ที่หลาย ๆ คลิปก็มีความรู้ดีๆให้คุณศึกษากันฟรีๆ ไบรอัน เทรซี่ได้บอกว่าเทคนิคหรือว่าสูตรลับในการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนั้น อาจจะมาจากสูตรง่ายๆ ที่หลายคนนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ ซึ่งบางอย่างมันก็เป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดา แถมยังดูน่าเบื่อด้วยซ้ำไป แต่หารู้ไม่ว่าไอ้เรื่องที่น่าเบื่อและก็ดูแสนจะธรรมดาเหล่านี้นี่แหละ ที่เหล่าบรรดามหาเศรษฐี และคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในแต่ละสาขาอาชีพนั้นมักจะทำกัน อย่างแรกก็คือการตื่นนอนแต่เช้า คนส่วนใหญ่แค่นึกถึงตอนที่นาฬิกากำลังส่งเสียงปลุก แค่นั้นก็ราวกับเหมือนกับฝันร้ายน้อยๆในแต่ละวันแล้วแหละ ซึ่งมันเป็นเหมือนเสียงที่ไม่ชอบอะไม่มีใครชอบมันเลยใช่ไหม แต่จะไม่ตั้งปลุกมันก็เสี่ยงที่จะตื่นสายไปทำงาน หรือบางคนก็ตั้งปลุกถี่ๆทุกๆ5นาที แถมยังมีคนทำแบบนี้ สุดท้ายก็ตื่นสายอยู่ดี แต่ในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น พวกเขามักจะเข้านอนเร็ว และก็ตื่นแต่หัวค่ำโดยอัตโนมัติ ซึ่งหากคุณเคยเข้านอนเร็ว คุณก็จะสัมผัสประสบการณ์ที่ว่ามันตื่นได้เองโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยแม้แต่น้อย แถมยังรู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูก ทั้งๆที่ท้องฟ้ายังสลัวอยู่เลยด้วยซ้ำ และเมื่อคุณนอนอย่างเต็มอิ่ม ตื่นขึ้นมามันก็จะสดชื่นแจ่มใส ในชั่วโมงแรกที่คุณตื่นขึ้นมานั้น มันเป็นชั่วโมงที่หากนำไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับชีวิตแล้ว มันมักจะเป็นช่วงเวลาที่มีประสิทธิภาพมากๆ เพราะในช่วงเวลาดังกล่าว มักจะปราศจากสิ่งรบกวนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการที่ยังไม่มีคนพลุกพล่าน ไม่มีรถพลุกพล่าน มลพิษทางเสียงไม่ค่อยมี การแจ้งเตือนทางโซเชียลมีเดียก็ไม่ค่อยมีมารบกวน แถมในเช้าวันใหม่ คุณยังหัวโล่งแบบสุดๆเลย โดยคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น ส่วนใหญ่พวกเขามักจะตื่นนอนกันก่อน 6 โมงเช้า สมมุติว่าถ้าปกติคุณตื่นนอนตอน 6 โมง หากเปลี่ยนใหม่เป็นตื่นนอนตอนตี 5 ดังนั้นในแต่ละวันคุณก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ชั่วโมง หรือมีเพิ่มขึ้นมา 30 ชั่วโมงในแต่ละเดือน หรือมีเวลาเพิ่มขึ้นมา 365 ชั่วโมงในแต่ละปี นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณใช้ช่วงเวลานี้ในการทำให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้น ตัวคุณคนใหม่จะเก่งขึ้นกว่าตัวคุณคนเก่าถึง 365 ชั่วโมงต่อปี ยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่น หากคุณต้องวิ่งแข่งขันเพื่อให้ถึงเส้นชัย ถ้าใน 1 ชั่วโมงคุณวิ่งได้ไกล 10 กิโลเมตร ดังนั้นใน 1 ปี คุณคนใหม่จะนำหน้าคุณคนเก่าถึง 365 คูณ 10 ก็เท่ากับ 3,650 กิโลเมตรเลยทีเดียว และถ้าคุณคนใหม่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอด 10 ปี ในขณะที่คุณคนเก่ายังใช้ชีวิตแบบเดิม คุณคนใหม่ก็จะวิ่งไกลกว่าถึง 36,500 กิโลเมตร หรือถ้าหากคิดเป็นระยะทางตามรอบโลกเนี่ย คุณก็วิ่งนำคนเก่าอยู่เกือบ 3 รอบโลกเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอดมาก ทีนี้คุณก็คงพอที่จะมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่า ไอ้แค่การนอนแต่เช้าตรู่แค่วันละ1ชั่วโมงก่อนเวลาปกตินั้น มันส่งผลต่อชีวิตของคนคนหนึ่งได้มากขนาดไหน ต่อมาค่ะ ข้อที่2ก็คือการคลุกคลีอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ โดยธรรมชาติของมนุษย์นั้น มักจะปรับตัวเข้ากับสังคม และสภาพแวดล้อมที่ตนเองอยู่ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อตัวคุณไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบใด คุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น ดังนั้นค่ะ หากต้องการที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวย คุณจึงจำเป็นที่ต้องคลุกคลีอยู่กับพวกเขาเป็นประจำ เหตุผลก็มาจากจิตใต้สำนึกของมนุษย์นั้น มักจะชอบเลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ที่อยู่ใกล้ชิดกัน ซึ่งหลายคนอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่า แล้วอยู่ดีๆ คนรวยกับคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น ทำไมพวกเขาจะต้องมาเสียเวลากับคนอย่างเรา เพราะพวกเขาเหล่านั้นก็มักจะใฝ่หาผู้คนที่ร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงเช่นเดียวกัน โดยหากตอนนี้คุณยังไม่รวยและยังไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ การพัฒนาตนเองให้เก่งขึ้น พัฒนาให้เก่งกว่าระดับมาตรฐานทั่วๆไป จนสามารถโดดเด่นและเป็นที่จับตามองของคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จอย่างสูง เพราะพวกเขาจะเริ่มหันมาสนใจคุณและอยากทำความรู้จักกับคุณมากกว่า เพราะเหตุใดตัวคุณถึงโดดเด่นกว่าคนอื่น และพวกเขาเหล่านั้นมักจะให้โอกาสกับคนที่มีความสามารถและก็มีความพยายาม เพื่อที่จะมาทำงานร่วมกันกับพวกเขานั่นเอง และเมื่อคุณมีโอกาสได้ร่วมงานกับพวกเขา สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสมากกว่าแค่ตัวเงินก็คือการเรียนรู้และศึกษาแนวคิด วิธีการ การกระทำของพวกเขาเหล่านั้น มันหาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับพวกเขา และเมื่อคุณได้เรียนรู้แนวคิดจากคนที่ร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงแล้วเนี่ย ความเร็วในการประสบความสำเร็จของคุณ มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ อย่างที่คุณคาดไม่ถึงว่าทำไมมันช่างเร็วกว่าช่วงแรกๆที่คุณพยายามไต่เต้าขึ้นมา ก็เป็นเพราะว่า Mindset หรือว่าวิธีคิดของคุณมันจะเริ่มขยายกว้างมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณมองเห็นโลก มองเห็นโอกาสได้มากยิ่งขึ้น จากเดิมคุณอาจจะเห็นโอกาสเพียงแค่หยิบมือ แต่ในขณะที่คนที่ร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น พวกเขามองเห็นโอกาสอย่างนับไม่ถ้วน ก็ขึ้นอยู่กับว่า พวกเขาจะเลือกโอกาสไหนมาลงมือทำเท่านั้นเอง ข้อต่อมานะคะก็คือการวางแผนสิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้ก่อนนอน คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงพวกเขามักจะวางแผนก่อนนอน เพราะทุกวินาทีของพวกเขามีค่า และเวลามันก็เป็นสิ่งที่หมดแล้วก็หมดเลย ไม่สามารถเพิ่มขึ้นมาใหม่ได้ ดังนั้นการวางแผนก่อนออกเดินทางในเช้าวันใหม่ มันจะช่วยให้การทำงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และก็ใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากที่สุด โดยไบรอัน เทรซี่ก็แนะนำให้ใช้หลักการ A B C D E ในการวางแผนโดยความหมายก็คือว่า A เนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่จำเป็นต้องทำอย่างยิ่ง B ก็คือหมายถึงสิ่งที่เราควรจะทำ C ก็จะหมายถึงบางสิ่งที่รู้สึกดีที่จะทำ บางสิ่งที่รู้สึกดีที่จะทำ ส่วน D ก็หมายถึงบางสิ่งที่คุณสามารถให้คนอื่นทำแทนได้ และ E ก็หมายถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุณสามารถตัดทิ้ง กำจัดหรือว่าไม่ต้องทำเลยก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ ให้ลองนำงานที่ต้องทำต่างๆ ใส่ความสำคัญจากมากไปน้อย โดย A เนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ไล่ไปจนถึง E ที่ไม่ได้มีความสำคัญเลย แล้วก็ให้คุณโฟกัสทำงานที่สำคัญมากที่สุดให้หมดก่อน หากงานที่สำคัญมากที่สุด คุณยังทำไม่หมด ก็อย่าเพิ่งไปทำงานที่มีความสำคัญน้อยกว่า เพราะหากอ้างอิงตามกฎ 80-20 แล้วก็ หากคุณทำงานในส่วนของ A ได้เสร็จ ซึ่งมันเป็นเพียง 20% จากงานทั้งหมด แต่งานในข้อ A มันจะส่งผลลัพธ์ต่อความสำเร็จมากถึง 80% เลยทีเดียว ต่อมาค่ะข้อ 4 นะคะก็คือคุณจะต้องอ่านให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็ได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเขาเองว่า เขาใช้เวลาในการอ่านหนังสือแต่ละวันเฉลี่ยวันละ 5-6 ชั่วโมง และก็มีหลายต่อหลายครั้ง ที่ทำให้เขาได้ไอเดีย ได้ข้อฉุกคิดในการเกิดการดีลทางธุรกิจ ซึ่งความยากของการนำความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือไปใช้ในชีวิตจริงให้ประสบความสำเร็จได้นั้นก็คือ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไอเดียไหนจะ work หรือไม่ work มันจะใช่หรือไม่ใช่สำหรับคุณ แต่การอ่านเยอะๆสามารถช่วยคุณได้ เพราะเมื่อคลังข้อมูลในหัวของคุณมีเยอะ สมองของคุณมันก็จะเริ่มสร้างเครือข่ายความรู้ และก็ต่อเชื่อมจิ๊กซอว์แต่ละองค์ความรู้จากหนังสือแต่ละเล่มที่คุณอ่านมา มันก็ทำให้คุณเห็นภาพรวมของจิ๊กซอว์แห่งความสำเร็จได้ชัดเจนขึ้น สมองของคุณมันก็จะเริ่มกรองข้อมูลว่ามีไอเดียใดบ้าง หากนำไปปรับใช้กับตัวคุณเองแล้ว มันจะเกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ที่สามารถทำให้ตัวคุณก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดในชีวิตและหน้าที่การงาน รวมถึงการเงินด้วย หลายคนมักจะหลงไปกับภาพลักษณ์สวยหรูเพียงเบื้องหน้าของคนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงว่า จะต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม ใส่นาฬิกาหรูๆ มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถสปอร์ตจอดเต็มโรงรถ ทำให้ทันทีที่คนยังไม่รวย พอมีเงินเก็บ พอมีเงินดาวอยู่บ้างนิดหน่อย ก็กลับเอาเงินก้อนนั้นไปถอยบ้าน ถอยรถ ซื้อของแพงๆใส่ แต่มาดูเบื้องหลังอีกทีกลับเป็นหนี้บัตรเครดิตบาน มีใบเดียวไม่พอ บางคนมีเป็น10ใบ ก็สามารถทำให้วงเงินบัตรมันเต็มได้ ซึ่งสิ่งที่คนรวยซื้อจริงๆนั้น พวกเขาไม่ได้ซื้อสิ่งเหล่านั้นโดยตรงเลย แต่เบื้องหลังความรวยอย่างแท้จริงของพวกเขานั้น พวกเขากลับไปซื้อทรัพย์สินก่อนต่างหากค่ะ แล้วให้ทรัพย์สินนั้นซื้อของฟุ่มเฟือยของหรูๆอีกทีหนึ่ง ซึ่งทรัพย์สินที่ว่าอาจจะเป็นอสังหา หุ้น ธุรกิจ โดยทรัพย์สินหรือ asset ที่ว่านี้มันคือสิ่งที่เมื่อลงเงิน ลงแรง ลงทุนไปแล้ว สิ่งนั้นจะทำหน้าที่ไปหาเงินต่อให้ได้ แม้กระทั่งสิ่งของเดียวกัน แต่หากเข้าใจคอนเซปต์ผิดจากเดิมที่ตั้งใจจะให้สิ่งที่ลงทุนกลายเป็นทรัพย์สิน แต่กลับกลายเป็นหนี้สินไปซะอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่น หากใครที่เคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ต คิโยซากิมาบ้างแล้ว ก็จะพบว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าบ้านจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นหนี้สิน เพราะถ้าหากบ้านนั้นมันดูดเงินในกระเป๋าของคุณออกไปทุกๆเดือน แบบนี้บ้านก็คือหนี้สิน เพราะมันดูดเงินคุณ แต่ในขณะที่หากบ้านนั้นมีแต่หาเงินเข้ากระเป๋าคุณในทุกๆเดือน แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าบ้านเป็นทรัพย์สิน แต่ในขณะที่คนจนหรือคนฐานะปานกลางส่วนใหญ่ กลับเลือกที่จะซื้อรถซื้อบ้าน เพื่อความสะดวกสบายก่อน แต่แล้วก็กลับพบว่า ตัวเองต้องติดแงกเป็นหนี้ธนาคาร และก็ต้องหาเงินมาผ่อนรถผ่อนบ้านไปอีกหลายปี หรือว่าหลายสิบปี แต่ขณะที่คนรวยนั้น พวกเขาเลือกที่จะลำบากก่อน แล้วก็ค่อยสบายทีหลัง เพราะสิ่งแรกที่พวกเขาจะซื้อก็คือ asset หรือทรัพย์สิน ให้ทรัพย์สินนั้นมีกระแสเงินสด จนมากพอที่จะผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือว่าซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยของหรูหราได้ตามความต้องการ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคนรวยต้องการที่จะซื้อรถสปอร์ตสักคันหนึ่งที่จะต้องผ่อนเดือนละ 100,000 บาท สิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือ พวกเขาจะไปสร้างทรัพย์สินก่อนที่จะซื้อหรือว่าวางเงินดาวน์กับรถคันนั้น โดยหาก asset ที่ว่าคือบ้านให้เช่า โดยหลังจากหักลบกับเงินที่ต้องผ่อนแบงก์แล้ว เหลือกำไรหลังละ 10,000 บาท พวกเขาจะต้องสร้าง asset นี้ให้ได้อย่างน้อย 10 ที่ขึ้นไป ซึ่งนั่นก็หมายถึง asset ชุดนี้ของเขาจะสร้างกำไรได้เดือนละ 100,000 บาท ซึ่งก็เพียงพอและครอบคลุมที่จะผ่อนรถหรูได้ หรือหากจะให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกสักตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น สมมุติให้แม่ห่านแทนทรัพย์สิน โดยแม่ห่านตัวนี้จะออกไข่เป็นทองคำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือน สิ่งที่คนรวยทำก็คือการนำไข่ทองคำนั้นไปใช้จ่ายในสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่ในขณะที่คนจนหรือว่าคนธรรมดาทั่วไปนั้น อดใจรอแม่ห่านออกไข่ทองคำไม่ไหว ก็เลยเอาแม่ห่านนั้นไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่ต้องการ ทำให้ไม่มีแม่ห่านที่คอยออกไข่ทองคำให้อีกต่อไป แต่ในขณะที่คนรวยนั้น มีแต่จะรักษาแม่ห่านเอาไว้เป็นอย่างดี และฟูมฟักจากแม่ห่าน1ตัว กลายเป็น10ตัว 100ตัว 1,000 ตัว ทีนี้พอแม่ห่านทั้งหมดออกไข่พร้อมๆกัน มันก็ทำให้พวกเขาสามารถซื้อในสิ่งที่ต้องการได้อย่างมากมาย โดยไม่ต้องเดือดร้อนเลยแม้แต่น้อย แต่ในขณะที่คนจนและคนธรรมดาทั่วไปนั้น นอกจากจะเลี้ยงแม่ห่านเพิ่มแล้ว ยังเอาแม่ห่านไปขายซะอีก ทำให้ต้องตรากตรำก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินอย่างแสนสาหัสกันต่อไป การเรียนรู้และก็การพัฒนาตนเองเป็นคุณสมบัติที่ดีของคนรวยและก็คนที่ประสบความสำเร็จ และนี่ก็คือทักษะที่จำเป็น ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จ ทักษะแรกคือการพูดในที่สาธารณะ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เองที่เขาเป็นตำนานนักลงทุนในหุ้นอันดับหนึ่งของโลก เขาได้เล่าว่าเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่พูดในที่สาธารณะไม่ค่อยเก่ง หรือถ้าเรียกให้ถูกก็น่าจะเรียกว่าห่วยขั้นเทพเลยก็ว่าได้ ซึ่งเขาตระหนักได้ว่าในการทำธุรกิจนั้นจำเป็นที่ต้องใช้ทักษะการพูดคุย การเจรจากับผู้คนต่างๆเยอะแยะมากมาย และหากเขายังไม่รีบแก้ไขเรื่องของการพูดของเขา มันก็จะไม่มีทางหายขาดอย่างแน่นอน จนกระทั่งเขาได้พบโฆษณาบนหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งที่ลงโฆษณาสอนเกี่ยวกับการพูดในที่สาธารณะ โดยเฉพาะการพูดในเชิงธุรกิจกับนักธุรกิจ โดยวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้บอกเอาไว้ว่า หากเขาไม่ได้ลงเรียนในคลาสนั้นนะคะ ชีวิตของเขาในปัจจุบันก็จะต้องแตกต่างจากที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน ทักษะที่2ก็คือเรียนรู้วิธีการปิดการขาย หากณตอนนี้นะคะชีวิตของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณกำลังติดแงกอยู่กับที่ไม่ไปไหน ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็จะต้องหนีไม่พ้นเรื่องนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือคุณไม่สามารถปิดการขายได้ หากคุณเรียนรู้และฝึกฝนวิธีการปิดการขายได้อย่างเชี่ยวชาญ คุณจะไม่มีทางกลับไปเป็นคนถังแตกอีกเลยตลอดชีวิต เพราะหัวใจสำคัญที่สุดของการทำธุรกิจนั้นก็คือการปิดการขาย ดังนั้นนะคะ หากยังไม่ได้มีการขายเกิดขึ้นก็ถือได้ว่าคุณยังไม่ได้ทำธุรกิจ หรือหากจะพูดถึงชีวิตส่วนตัวมันก็คือการขายในรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น หากตอนนี้คุณยังโสด ก็แสดงว่าคุณไม่สามารถปิดการขายกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคนนั้นได้ หรือถ้าหากว่าคุณเป็นหัวหน้าแล้วทีมงานไม่ยอมทำตามคำสั่งของคุณ นั่นก็หมายถึงคุณไม่สามารถปิดการขายกับทีมงานได้ ซึ่งศาสตร์ในการปิดการขายนั้นมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ต้องใช้ร่วมกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด ยกตัวอย่างเช่น เรียนรู้วิธีการสื่อสารกับผู้อื่น เรียนรู้ไอเดียใหม่ๆ เรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ ก็จะสังเกตได้ว่าการปิดการขายนั้นพูดรวมๆนะคะ ก็คือว่าการที่คุณสามารถจูงใจ หรือโน้มน้าวให้คนอื่นทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความสัมพันธ์ ชื่อเสียง หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ในอีกความหมายหนึ่งก็คือ หากคุณมีความรู้ในเรื่องของการปิดการขายแล้ว แล้วก็นั่นก็หมายถึงคุณจะรู้ได้ว่าจะต้องสร้างเงินจากความต้องการของการตลาดยังไงได้บ้าง หรือโดยสรุปก็คือว่าคุณจะมีทักษะในการสร้างเม็ดเงินได้ทุกที่ทุกเวลา นั่นมันก็ทำให้คุณจะไม่กลับไปเป็นคนที่ถังแตกอีกเลยตลอดชีวิต ทักษะที่ 3 รู้วิธีการดึงดูดความสนใจจากผู้อื่น แกรนคาร์ดอน เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ และเทรนเนอร์นักขายระดับโลก ที่ณปัจจุบันมีทรัพย์สินอยู่ที่ 300 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 9,000 ล้านบาท เขาได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนที่เขาเริ่มต้นสร้าง Account Social Media ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่า YouTube เขาไม่มีผู้ติดตามเลยแม้แต่คนเดียว และตัวเขาเองก็คือคนแรกที่กดติดตามตัวเอง แถมเขาเป็นพวกที่ล้าหลังมากๆ เมื่อเทียบกับโลกอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน โดยเขาไม่รู้แม้กระทั่งว่าจะต้องโพสต์รูปหรือว่าโพสต์วิดีโอยังไง จะต้องถ่ายเซลฟี่แบบไหน จะต้องถ่ายแล้วก็ตัดต่อวิดีโอยังไง แต่สิ่งเดียวที่เขามีก็คือความมุ่งมั่นที่ต้องการจะทำให้สถานะทางการเงินของเขาเติบโต ซึ่งเขาได้บอกเอาไว้ว่า ประตูหรือว่าหนทางในการทำให้สถานะการเงินเติบโตมากยิ่งขึ้นก็คือ การสร้าง attention หรือว่าความสามารถในการดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ เช่นเดียวกันค่ะ หากคุณต้องการที่จะไปสู่สวรรค์ คุณก็ต้องตายซะก่อนที่คุณจะได้ไป ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ต้องการจะไปสวรรค์ แต่พวกเขากลับไม่ต้องการที่จะตาย นั่นก็คือเรื่องจริง ซึ่งเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วนะคะ การสร้างความดึงดูด การสร้างแรงดึงดูด หรือว่าความสนใจจากผู้อื่นนั้น มันคือกุญแจสำคัญที่จะนำทางไปสู่ความมั่งคั่ง แต่คนส่วนใหญ่ก็กลับไม่ยอมที่จะสร้างมันซะอย่างนั้น ไม่ยอมที่จะลงมือลงแรง หรือว่าต้องแลกหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ แม้กระทั่งเงินในการสร้าง attention ขึ้นมา ดังนั้นค่ะ หากคุณต้องการที่จะทำให้สถานะทางการเงินมีทิศทางที่ดียิ่งขึ้น สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ การออกไปประชาสัมพันธ์ในตลาดให้ผู้คนรู้จักคุณ ซึ่งถ้าหากวันนี้คุณยังไม่สามารถทำให้คนอื่นรู้จักคุณได้ ไม่สามารถทำให้คนอื่นรู้จักบริษัทของคุณได้ ไม่สามารถทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าคุณกำลังขายสินค้าอะไร ไม่รู้ว่าคุณกำลังขายบริการอะไร ไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เพราะในวันนี้นะคะ สินค้าที่ดีที่สุดไม่ได้หมายถึงผู้ชนะ แต่ผู้ชนะก็คือทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักได้มากที่สุดต่างหาก ยกตัวอย่างเช่นกาแฟ Starbucks ไม่ได้เป็นกาแฟที่ดีที่สุดในโลก แต่เป็นกาแฟที่คนรู้จักและก็เข้าถึงคนมากที่สุดในโลก หรืออย่างแฮมเบอร์เกอร์ของ McDonald's ไม่ได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในโลก แต่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่มีคนรู้จักและก็เข้าถึงผู้คนมากที่สุดในโลกนั่นเอง ทักษะที่ 4 เชี่ยวชาญด้านการตลาดประชาสัมพันธ์ โรเบิร์ต คิโยซากิ นักเขียนชื่อดังที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก เขาบอกไว้ว่าหากมองในภาพใหญ่ของธุรกิจแล้วก็จะมีอยู่ 3 สิ่งที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องมีและก็ทำได้ดีกว่าใคร ก็คือลำดับที่ 1 ก็คือการ PR หรือว่าการประชาสัมพันธ์การสื่อสารไปยังสาธารณชน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือว่าแบรนด์ ที่จะนำไปสู่เป้าหมาย เพื่อให้ผู้คนเกิดความร่วมมือหรือว่ามีส่วนร่วมกับแบรนด์ในที่สุด ถ้าการทำ PR แล้วประสบความสำเร็จ ก็คือผู้คนจะจดจำคุณและแบรนด์ของคุณได้ซึ่งสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ เพราะคุณไม่สามารถจ่ายเงินให้ใครจดจำภาพลักษณ์หรือว่าแบรนด์ของคุณได้ หากพวกเขาไม่อยากจดจำด้วยตัวเอง ลำดับที่ 2 ก็คือ Marketing หมายถึงการทำการตลาด โดยสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดก็คือการทำโฆษณาเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพื่อทำให้เกิดโมเมนต์หรือว่าอารมณ์อยากที่จะซื้อสินค้าของแบรนด์นั้นขึ้นมา ลำดับที่ 3 ก็คือเซลล์หรือว่าการขายเพราะเมื่อแบรนด์ของคุณทำการ PR และ Marketing เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือก็ถึงเวลาที่จะต้องเก็บเงินจากลูกค้า ซึ่งหากคุณไม่ได้ทำในลำดับที่ 1 และ 2 มาก่อน การขายมันจะเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นงานหนักมาก โดยเฉพาะคนในยุคปัจจุบันที่ต่างก็พากันโหย ไม่ชอบนักขายนะคะ ซึ่งคุณคงจะนึกภาพออกว่าจู่ๆก็มีใครสักคนหนึ่งมายืนขวางหน้าคุณแล้วก็พูดกับคุณว่าซื้อประกันไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยมันดีกับคุณนะคะ แน่นอนว่าหากคุณไม่รู้จักแบรนด์ประกันนี้มาก่อน แถมยังไม่รู้จักเซลล์คนนี้มาก่อน คุณก็จะไม่ซื้อประกันนี้อย่างแน่นอน